ว่าที่ผู้สมัครสสไทยภักดีเขต1นครศรีธรรมราช ชักธงรบขึ้นป้ายไม่เอาประชาธิปไตยเงินสด นายธีรพงศ์สิทธาว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1พรรคไทยภักดี เปิดเผยว่าหลังจากการลงพื้นที่แนะนำตัวและรับฟังปัญหาจากประชาชนมาได้ระยะหนึ่ง ประกอบกับพรรคการเมืองต่างๆ ก็ได้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของแต่ละพรรคและเริ่มมีการลงพื้นที่ด้วยเช่นกันนั้น สิ่งที่ประชาชนสะท้อนคือ การเลือกตั้งครั้งนี้มีว่าที่ผู้สมัครหลายคนเสนอตัวเป็นทางเลือกให้กับประชาชน โดยพยายามทำการเมืองในมิติใหม่ นำเสนอนโยบายที่เป็นรูปธรรม และเคารพเชื่อมั่นในอำนาจของประชาชน แต่สิ่งที่ประชาชนพูดกันมากก็คือ ถึงที่สุดแล้วกระแสจะแพ้กระสุน ซึ่งตนมองว่า ขณะที่ประชาชนมีความตื่นตัวว่าที่ผู้สมัครหน้าใหม่ๆ พยายามจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับการเมือง แต่นักการเมืองกลุ่มเดิมๆ ก็ยังทำงานการเมืองแบบเก่า ทุ่มอำนาจเงิน อำนาจอิทธิพลปูทางหวังเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง ตนจึงต้องการที่จะแสดงจุดยืนและประกาศที่จะยืนเคียงข้างกับประชาชนที่อยากเห็นนักการเมืองที่ทำงานรับใช้ประชาชน ไม่ใช่นักการเมืองมองประชาชนเป็นเครื่องมือสู่อำนาจ โดยตนได้ปิดป้ายรณรงค์ต่อต้านประชาธิปไตยเงินสด ทั่วพื้นที่เขต1นครศรีธรรมราช เพื่อยืนยันกับประชาชนว่าตนและพรรคไทยภักดีพร้อมรบแตกหักกับการโกงทุกรูปแบบ ไม่เอาประชาธิปไตยเงินสด Cash Democracy หรือ Cash Politics จากทุนสีเทาคือ หวย บ่อน ยา น้ำมันเถื่อน เงินจากการโกง ทุจริตคอร์รัปชัน เรียกรับและต่อรองของผู้มีอำนาจ นี่คือสิ่งเลวร้ายที่ทำลายประเทศชาติและระบอบประชาธิปไตยประเทศ และผลประโยชน์ชาตินี้ไม่ใช่ของพวกประชาธิปไตยเงินสด แต่เป็นของประชาชนทั้งมวล มาช่วยกันเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน เอาชนะตัดวงจรอุบาทจากพวกประชาธิปไตยเงินสดให้ได้ นายธีรพงศ์กล่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand